พบกันอีกแล้วครับพี่น้องทุกท่านอุกฤษฏ์ ทรัพย์มีสวัสดีครับผมนะฮะ วันนี้ก็ มีเรื่องเล่านะครับมาแบ่งปัน พี่น้องทุกท่านเหมือนเดิมนะฮะ วันนี้ก็จะว่าด้วยเรื่องของ ต้นตาลดีกว่า <coughs> นะฮะ มาถึงต้นตาลต้นนี้ครับ นะเป็นต้นตาลที่ บอกว่าเป็นมิตรภาพของการ ทำบอนไซดีกว่า เป็น story story หนึ่ง นะเป็นตาลต้นนี้ นะครับ เห็นเม็ด ตาล นะครับ เห็นใบตาล งองอ บิดบิด นะครับ นี่ ม้วนเป็นวงกลมจ้ะ นะฮะ ต้องเล่าก่อนครับว่าตาลต้นเนี้ย นะครับ ผมได้ มาจาก คุณพี่กาลาแลนด์ นะครับที่ อำเภอบำเหน็จนรงค์จังหวัด ชัยภูมิ นะครับ เป็นมิตรภาพของ การทำบอนไซนี่แหละรู้จักกัน นะครับพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน นะก็ต้องขอบคุณ คุณพี่กาลาแลนด์ไว้ณที่นี้นะฮะ วันนั้นที่ได้มาก็แวะไปเยี่ยมชม พบปะหาสู่กัน นะครับก็ มีน้ำใจนะครับแบ่งปัน ตาลโตนดนะครับ กระถางนี้มาให้ ตอนที่ พี่ให้มาเนี่ย นะครับก็วันที่สอง มกราคมพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับวันนั้นจำได้ครับมี ไอ้หน่อเนี้ยหน่อเดียวที่แทงออกมาจาก ใต้สะดือ นะครับยังไม่มีใบเลี้ยงใบนี้ แล้วก็ยังไม่มีใบนี้ออกมามีแค่หน่อ นะครับอันนี้มาอยู่กับผมก็ ครึ่งปีได้ละนะครับ ห้าหก เดือน ก็การเปลี่ยนแปลงมีเท่านี้เองนะฮะ ผมก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับกับ กระถางของการเพาะ ตาลโตนดต้นนี้ไว้มีต้นหญ้าขึ้นมาหนึ่งต้นสองต้น นะฮะ ดึงออก ทิ้งไป นะครับ นี่คือ เป็นตาลตะโนด ยังไม่ได้ทำอะไร เพราะว่ายังไม่รู้ว่าจะทำอะไรกับเขา <laughs> นะครับ อันนี้ต้องออกตัวไว้ก่อนเลยคือ เป็นการ ศึกษาไม้ไปในตัวด้วยนี่แหละนะครับ นี่คือ ต้นที่หนึ่ง มาดูต้นที่สองครับ ก็เป็นตาล เหมือนกัน นะฮะ ต้นนี้เคยแบ่งปันไปแล้ว นะครับ เป็นตาลฟ้า นะครับ เป็นตาลฟ้า มีใบอยู่ ก้านทางอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก้านทางที่ห้าเนี่ยกำลังบานออกนะครับ คือก้านนี้ กำลังบาน ซึ่ง ก้านพี่รองเขาก็คือก้านนี้ นะครับ ใบผมยังไม่ได้ริดยังไม่ได้ตัดออก ความยาวของใบนี่เท่าไหร่ เดี๋ยวผม เอาตลับเมตร วัดให้ดู เอ่อ ใบเนี่ย นะครับ อยู่ที่ประมาณ เก้า นิ้ว นะครับ ความยาวของใบทาง เก้า นิ้ว โดยประมาณ ส่วน ก้านทางเหรอ เดี๋ยว อ่า ก้านทางนะครับ ปื๊ด อ่า ประมาณนี้ ก้านทางก็ประมาณ สาม นิ้ว รวมแล้วก็ ประมาณ สิบสอง นะครับ รวม ก้านทางด้วย สิบสอง นิ้ว หนึ่ง ฟุต โดยประมาณ ทีเนี้ย ผมสังเกต นะครับ ไอ้ ทางใหม่ น้องใหม่ที่กำลังบานตรงนี้เนี่ย คือผมเคย ได้นำเสนอแบ่งปันไปก็คือว่า ทางน้องนะครับ ที่เขา จะแตก ใบออกมาบานออกมาเนี่ย คือความยาวของปลายเขาเนี่ย จะ สุด ใช้คำว่าจะบานเมื่อปลายเขาอะมาอยู่ถึงจุดสูงสุดของ ใบ พี่รองของเขาแล้วเขาจะเริ่มบาน แต่พอมาดูต้นนี้แล้วเนี่ย อืม มันเอาแน่เอานอนไม่ได้จริงๆครับ เพราะว่าอันนี้มันยังไม่สุดเลย นะครับ มันยังไม่สุดปลาย แต่ว่าเขาบานแล้ว ตรงนี้ก็ ไม่ยืนยันนะครับว่าทำไมเขา ได้บานเร็ว หรือว่าเขา ได้จังหวะเวลาของเขาหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ซึ่ง ถ้าสังเกต นะครับ ก้านทางเนี่ย ตรงนี้ยังไม่มีเลย นะครับ ก้านทางนี้ยังไม่ไม่โผล่ออกมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู ด้านหลัง สังเกตนะครับเห็นไหม ยังไม่มีก้านทางแบบนี้ออกมา เนี่ยตรงจุดนี้ อันนี้มีแต่ใบล้วนๆเลยนะฮะ ซึ่งเชื่อว่าในอนาคตต่อไปเนี่ยก้านทางก็จะค่อยๆ ยืดยาวออกมา เป็นลำดับ <coughs> ส่วนไอ้ก้านนี้นะครับเนี่ยก้านนี้ ตอนแรกอ่ะ ไม่รู้เกิดปัญหาอะไร ยอดอ่อนออกมานิดเดียวแล้วก็เป็นปลายเน่าไป แห้งเหี่ยวไปแต่ผมก็ไม่ได้ตัดทิ้งนะผมตัดแค่ปลายใบมันออกแล้วเขาก็ออกมาใหม่ ก็เป็นสัญญาณชีพใหม่ไป ตอนนี้ผม กำลัง ล่อรากเขาอยู่ วิธีการล่อรากของผมนี่ผมก็ ไอ้ขุยมะพร้าวใส่ลงไปข้างข้างล่างก่อน นะครับแล้วก็ เอาขี้วัวโปะเลย <laughs> เป็นการใส่ปุ๋ยไปในตัว ปุ๋ยคอกเรานี่แหละนะครับใส่ใส่เข้าไป ยังไม่รู้ว่าอนาคตนี่ รากจะออกมาเป็นอย่างไรบ้าง หมกไว้ก่อนนะครับหัว โคนเขาตรงนี้ก็ ประมาณ นิ้วครึ่งได้มั้ง ไหนตลับเมตรมาวัดที่ อืม อ่ะคร่าวๆนะประมาณสองนิ้วนะสองนิ้ว ซึ่งสองนิ้วนี่ยังไม่ได้ตัดแต่ง นะครับยังไม่ได้ตัดแต่งในเรื่องของ เศษที่ เลยออกมาอะไรประมาณลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวก็จะเก็บนะพวกกาบตรงนี้ใน ลำดับต่อไป เอาละครับวันนี้นะครับแบ่งปันนะครับการเปลี่ยนแปลงของ การทำบอนไซตาลนะครับไม่ว่าจะเป็นตาลตะโนด จากมิตรภาพทางการ เลี้ยงต้นไม้จากปีกลาแลนด์แล้วก็ เรื่องของ ตาลฟ้านะครับที่ผมสังเกตการเปลี่ยนแปลงอยู่เป็นประจำนำมา แบ่งปัน นะครับเล่าเรื่องให้พี่น้องทุกท่านได้รับชมรับฟังกัน ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ท้ายนี้เอ่ยคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม